มิกซ์เฉลิมศรีจัดเต็มโชว์สุดอลังบนเวทีมา 2024 4 ชุด ในตำนาน โชว์ถอดหน้ากากพาตะลึง มิกซ์เฉลิมศรีหรือ Badmixy สร้างความฮือฮาบนเวที Miss Universe Thailand 2024 รอบ Preliminary Competition เมื่อช่วงค่ำวันที่ 12 กรกฎาคม 2567 มิกปรากฏตัวในเพลง ฟ้ารักพ่อ พร้อมประโยคเด็ด ถ้าฟ้ามามาฟ้าต้องได้มง โชว์สุดปัง4ชุดในหนึ่งเพลง มิกซ์เฉลิมศรีจัดเต็มแฟชั่นสุดเก๋4ชุดในหนึ่งโชว์ ซึ่งชุดที่สร้างความฮือฮาที่สุดคือชุด แดงไหน ดีไซน์สื่อถึงชุดราตรีสีแดงในตำนานที่นิ้งโสภิดาเคยใส่ ในการประกวด Miss Universe 2018 ชุดอื่นๆ ก็ไม่น้อยหน้าหนึ่งในนั้นคือชุดที่มีดีไซน์สื่อถึงชุดราตรีของเชนิส ปาลาซิโอส Miss Universe 2023 ในรอบ final แถมเป็นช่วงที่มีแอนโทเนียโพซิลรองหนึ่ง Miss Universe 2023 ขึ้นเวทีมาร่วมโชว์ด้วย โชว์ถอดหน้ากากพาตะลึง ในรอบชุดราตรีมิกซ์เฉลิมศรีมาในเพลง Sweet Dreams Are Made of This เรียกเสียงกรี๊ดสนั่น ตั้งแต่ต้นโชว์เพราะตอนแรกนึกว่ามิกแค่ยืนโป๊ดหลับตาก่อน เจ้าตัวจะเปิดหน้าออกมาเฉลยว่าที่เห็นตอนแรกคือหน้ากากหน้าตัวเองสุดเนียน มุมมองของชาวเน็ต หลังจากโชว์จบลงชาวเน็ตต่างพูดถึงความอลังการของโชว์หลายคน ชื่นชมความคิดสร้างสรรค์ของมิก โดยเฉพาะการนำชุดราตรีในตำนานของนางงามรุ่นก่อนมาปรับใช้ และโชว์ถอดหน้ากากถือเป็นการสร้างความแปลกใหม่ บางคนมองว่ามิกซ์เฉลิมศรีเตรียมตัวมาอย่างดี และตั้งใจจะชิงมงกุฎ Miss Universe Thailand 2024 โดยเฉพาะประโยคเด็ด ถ้าฟ้ามามาฟ้าต้องได้มง ทำให้หลายคนคาดเดาว่ามิกอาจจะเป็นตัวเต็งในปีนี้ สรุป การปรากฏตัวของมิกซ์เฉลิมศรีบนเวที Miss Universe Thailand 2024 สร้างความฮือฮาและความประทับใจให้กับผู้ชมโชว์สุดอลังการ4ชุด ในตำนานและการถอดหน้ากากสุดพีคทำให้มิกกลายเป็นที่จับตามอง และอาจเป็นตัวเต็งในการชิงมงกุฎในปีนี้